สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 28 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม มีเตะด้วยกัน 5 คู่ เริ่มกันที่เกตาเฟ่เปิดบ้านเสมอเอลเช่ 1-1 บาเลนเซียเฉือนชนะกานาดาไป 2-1 เบียริวก็เปิดบ้านเอาชนะกาดิส 2-1 ตามีแอตมาดริดเฉือนชนะอาราเบสไป 1-0 จากลูกยิงของหลุยส์ซัวเรส แล้วก็เรอัลโซเซียดาดครับเละเลยฮะแพ้คาบ้านให้กับทางบาร์เซโลนาไป 1-6 โดยที่เกมนี้ทีมเยือนได้ 6 ประตูจากอองตวนกรีซมัน เซอร์จิโนเดสยิง 2 ประตู แล้วก็เลโอเนลเมสซี่ยิง 2 ประตูเช่นกันฮะ ส่วนอีก 1 ลูกมาจากอุสมันเดเบเล่ ส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากทางอันเดบาเลเน็กเซียนั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยตาหมียังนำที่ 1 ครับมี 66 คะแนน อันดับ 2 เป็นบาร์เซโลนามี 62 อันดับ 3 เรอัลมาดริดมี 60 อันดับ 4 เซบีย่ามี 55 อันดับ 5 6 ครับเซลเซดัดกับเบติสมี 45 คะแนนเท่ากัน อันดับ 7 เป็นเบียริวมี 43 อันดับ 8 กานาดา 36 อันดับ 9 บิลบาวมี 35 เท่ากับอันดับ 10 อย่างเลบันเต้นะฮะในขณะที่โซนตกชั้นยังลุ้นกันสนุกครับ อันดับ 18 แล้วก็ 19 เป็นเอบากับอาราเบสมีทีมละ 23 คะแนน ส่วนบวยเป็นฮุเอสกาที่เก็บไป 21 ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเลโอเนลเมสซี่ที่ยิงไป 23 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 29 ครับ วันเสาร์ที่ 3 เมษายนมีเลบันเต้เปิดบ้านเจอฮูเอสกา กานาดาเจอเบียริว เรอัลมาดริดจะเล่นกับทางเอบาแล้วก็โอซาซูน่าพบเกตาเฟ่วันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนมีอาราเบสเปิดบ้านเจอเซลตาบิโก เอลเช่เจอเบติส กาดิสพบบาเลนเซีย แล้วก็เซบียาจะพบกับแอตมาดริดต่อที่เช้าวันอังคารที่ 6 เมษายนมีบาร์เซโลนาเจอกับทางบายาโดลิด แล้วก็เช้าวันพุธที่ 8 เมษายนมีโซเซดัดจะเปิดบ้านเจอกับบิลบาว